ครับ หวัดดีครับเพื่อนๆ ประภาสมะพร้าวบอนไซอีกคือเก่าครับ สิมาอัปเดตต่อจาก EP ที่แล้ว EP ที่แล้วไปหาวัตถุดิบ พอได้วัตถุดิบมา ก็มาทำการตกแต่ง แล้วก็ค่อยจะฮู้ว่าลักษณะจะเลี้ยง จะเป็นน้ำหรือเป็นดิน ค่อยจะมารู้กันอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับวัตถุดิบที่ได้มามื้อนั้นครับ มะพร้าวบ่ได้เพาะเลี้ยงครับ มะพร้าวออกหน่อแบบร่วงลงมาแล้วออกหน่อตามธรรมชาติครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ ออกหน่อตามธรรมชาติครับ ที่นี่มันจะมีข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ นี่ครับ ออกหน่อธรรมชาติครับ แต่ว่าต้นนี่ยาวแฮงเลยเด้ ต้นนี่ยาวแฮงแล้ว แต่ว่ารากบ่ทันได้ครับ ออกธรรมชาตินี่รากบ่ได้ บ่คือเฮาเอามาเลี้ยงน้ำหรือเลี้ยงดินไว้เด้ เขาก็สิกินอยู่ในจาวเขา ความชุ่มชื้นอยู่ในเปลือกรากเขาก็สิบ่ออกมาข้างนอกจักเทื่อครับ แต่ที่จริงเนี่ยต้นยาว ยาวพอแฮงเลย ยาวหลายมากเลย ถ้ายาวระดับนี้มันต้อง น่าจะเป็นยกรากได้แล้ว แต่ว่าบ่ได้ครับ เพราะว่าเขาเกิดธรรมชาติ เขาหมกอยู่ในป่าหญ้า ผมไปเอาออกมา หมกอยู่ในป่าหญ้าไปเอาออกมา เขาก็ ถ้าความทางนอกบ่ได้มีความชุ่มชื้น เขาก็จะบ่ออกมาข้างนอกรากเขา เขาจะหากินอยู่ในจาว แล้วก็อยู่ในเปลือกของเขาครับ นอกจากตรงหั้นตรงที่ร่วงลงมามีความชุ่มชื้นอย่างแฮงน่ะ เขาก็จะออกไวครับ ก็คือว่าไอ้การเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้เนี่ย เฮาเอามาเลี้ยงจังซี่เนี่ย จะเร็วมากครับ จะเร็วหลาย ปล่อยเขาเกิดตามธรรมชาตินี่ ก็จะได้ส่ำนี้แหละครับ รากนี่ เห็นแค่นี้แหละครับผม เนี่ย อันนี้ก็บ่มีเด้ เพราะว่าผมเอาไว้ให้นั่นซื่อๆ เอาไว้ให้น้ำมันซับน้ำไว้ให้ซื่อๆ ครับ นี่ครับ มีข้อแตกต่างกันหลายอยู่ครับ จากเอามาเพาะเลี้ยงกับปล่อยให้แทงหน่อแบบธรรมชาติ แทงหน่อธรรมชาติ หน่อยางยาวครับ แต่บ่ได้รากครับ ยาวแฮงครับ ยาว ยาวหลาย พุ้นนะ รากได้ส่ำนี้ครับนี่ นี่ครับ รากได้ส่ำนี้ครับนี่ แต่ก็ทิศทางก็บ่ได้นำ ก็แล้วแต่มัน ก็ขอให้ว่ามันรอดพอครับผม ทิศทางของรากกับตากับหน่อสิไปทางใดก็คงจะเอาบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเขาร่วงลงมาลักษณะใด เขานอนอยู่ตรงไหน หน่อเขาก็คือจะแทงขึ้นข้างบนอย่างเดียว แต่ว่าตาเต๋อทางใดก็บ่ได้เกี่ยวกันแล้ว เพราะว่าในลักษณะของหน่อต้องตั้งขึ้นครับ นี่ครับ นี่ มีแนวกินพร้อมเด้ เนี่ย พวกจิโปม พวกหอย พวกอิหยังต่างๆ มากินตอนแทงออกใหม่ๆ อ่อนๆ น่ะ กิน แต่นี่ว่าแก่แล้วนี่ก็เลยกินบ่ได้ เขียวแล้ว ผมไปเห็นอยู่ในป่าหญ้าครับ อยู่ในป่าหญ้า ก็เลยอยากให้มาเบิ่งข้อแตกต่างว่าระหว่างเฮาเอามาเลี้ยงกับปล่อยไว้ธรรมชาติ อันไหนจะดีกว่ากัน ถ้าเป็นไปได้ก็ ผมว่าอยากให้เอามาเลี้ยงครับ เอามาเลี้ยงแล้วรากจะได้เร็วกว่าครับ เร็วแฮงเลยครับราก พร้าวรุ่นนี้ก็น่าจะร่วงลงรุ่นเดียวกับไอ้ที่ผมเลี้ยงไว้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเบิ่งที่เลี้ยงไว้สักคู่หนึ่งครับ ว่าต่างกันหลายส่ำใดครับ นี่บักพร้าวเป็นบักพร้าวรุ่นเดียวกันที่ว่าผมเอามาเลี้ยงครับนี่ นี่รากก็จะได้จังซี่ นี่รุ่นน้องครับ รุ่นน้องรุ่นหลังอีกครับผม รุ่นหลังอีก นี่ละน่าจะเป็นรุ่นเดียวที่เอามาเลี้ยงครับนี่ เห็นได้ชัดเจนครับ เนี่ย จากที่ว่ามีติดอยู่ตรงดำๆ มันละ ได้มาส่ำนี้เอามาเลี้ยงน้ำเป็นจังซี่ครับ เพราะฉะนั้น อย่ารอให้เสียโอกาสเสียเวลาครับ ไปเอาเขามาเลี้ยงเลยครับผม ไปเอามาเลี้ยงน้ำเลยครับ นี่ผมเลี้ยงไว้หลายครับ หลายแฮงครับ หลายหลายหลายอยู่ เลี้ยงไว้ เพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามันซ้า ผมก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ ครับนี่ อันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็เปิดกลีบอีกรอบนึง อันนี้เลี้ยงบ่ทันโดนนี่ครับ นี่เลี้ยงบ่ทันโดน ผมก็มาแต่งไว้ แต่งเป็นลักษณะกระถางเป็นหญ้า อันนี้เอามาเลี้ยงไว้ เฮาก็คัดได้ ตาอยู่ไส หน่ออยู่ไส ลักษณะอิหยังอยู่ไส เฮาคัดได้ครับ เฮาคัดได้ อันนี้สวยอยู่ครับ เพราะว่าตาเขาได้อยู่ นี่ นี่ครับ นี่ ตาก็เป็นตา หน่อก็เป็นหน่อ ก็เป็นเหมือนกับว่า ตามดตาหยังอะนะ มันก็ตลก เป็นน่าฮักขึ้นมาอีกแบบนึงครับ นี่ครับ นี่ เลี้ยงไว้ มันเห็นได้ชัดครับ ผมจะให้เบิ่งการเลี้ยงรากเนี่ย เลี้ยงรากนี่นะ มะพร้าวลูกนี่เนี่ย ถึงว่ามันสิเอามาก่อนกับที่ผมไปหาเก็บในป่าหญ้ามาเนี่ย เกือบจะเป็นรุ่นเดียวก็ได้ครับ แล้วนี่เนี่ยผมเอามาเลี้ยงน้ำ มีข้อแตกต่างอย่างไรเบิ่งเลยครับ นี่ครับ เขาจะได้ราก เพราะว่าเขาต้องการให้มันโชว์ราก ให้มันยืนอยู่จังซี่อยู่แล้วนี่ โชว์รากโชว์ลูกอยู่แล้ว ทีนี้เอามาเลี้ยงนี่ จะไวกว่า อย่าไปปล่อยไว้ธรรมชาติให้ออกหน่อออกแหนงครับ คันไปเห็นแล้วก็เหียบเอา ฟ้าวเอามาเลี้ยงเลยครับ นี่ละ จะได้เปรียบแบบนี้แหละครับผม เลี้ยงไว้หลายอยู่ครับ เป็นรูปเป็นร่างเบิดแล้วล่ะครับ ชัดเจนก็น่าจะปีใหม่ครับผมนะ ปีใหม่ ปีใหม่ก็จะเห็นหยังหลายๆอย่าง อันนี้มะพร้าว มะพร้าวดอกกุหลาบครับ เป็นลักษณะดอกใบเขาบ่ใหญ่ครับ คล้ายๆดอกกุหลาบครับ <laughs> แตกมาผมจะไว้ให้เป็นทรงรากอมกะลา หุ้มกะลาครับ นี่ครับ เหมือนยกไว้ในระดับหนึ่ง กรีดไว้ ยกไว้ ถ้าลงจะแลกเกือบเงาไว้ กันแตกก็คุ้มไว้แน่ กันไอ้พวกนั้นเขาขึ้นมาง่ายๆ นี่ครับ สีทองครับ สีทอง สีทอง ใบบ่ใหญ่ครับ กรีดได้น้อย ใบน้อยๆ ใบดอก ใบกุหลาบ ดอกกุหลาบครับผม นี่ต้นนั้นเคยเฮ็ดให้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว ยังอยู่ครับ เจริญงอกงามอยู่คือเก่าครับ ว่างก็จะได้มาอัปเดตให้เบิ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นว่า เออ ไปไสเฮ็ดไว้งวดที่แล้วคือเงียบไปก็ยังอยู่ครับ นี่ครับ ดั้งเดิมมะพร้าวสู้ชีวิตเหมือนเดิมครับ ยาวเลยนะครับ หมดกินหน่อจัก 200 300 ก็ออกมายาวเด้อบาดนี้ รากก็ได้แล้วครับ ปล่อยแล้วครับ บ่ต้องคุ้มแล้ว แข็งแรงแล้วครับ นี่ครับ ก็ปล่อยไว้จังซี่ครับ นี่รากจนสิถึงพี้แล้วเด้ครับ ราก มองบ่เห็นซื่อ ผมบ่ดึงมา เพราะว่ามัน ผมดัดให้มันได้กับตามัน ผมเอาหาแนวมาติดทางนี้ไว้ ให้ตรงนี้กับตามันได้ครับ ทีนี้มันก็เลยเหนียว รากเกือบฮอดพี้แล้วเด้ครับ ราก เดี๋ยวบ่เห็นครับ รากเกือบถึงตูดพี้แล้วเด้ ถ้ามันแก่ รากแก่ยังแก่พอสมควรก็จะเอาไปยกครับผม ที่นี่ผมจะมาให้เบิ่งไอ้มะพร้าวที่ว่าผมซ่อมกะลาบาดนี้ ถือโอกาสได้เลย ถือโอกาสให้เบิ่งนำครับ เพื่อนๆที่ติดตามรอเบิ่งอยู่ว่าจะรอดบ่ซ่อมกะลา นี่ครับเพื่อนๆ ของจริงของแท้ครับ นี่กะลาหลักฐานการซ่อมคือเก่าครับ ลูกเดิมครับ นี่ครับ ลูกเดิมคือเก่า กับบ่ทันได้เอาผ้าเอาหยังคลุมก็เลี้ยงน้ำไว้อยู่ เลี้ยงน้ำไว้ เนี่ย ใบออกแล้วครับ รู้สึกว่าจะเป็นใบที่ 3 ครับ มีสามใบแล้วครับ เป็นใบที่ 3 แล้วครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดเฮ็ดกะลาแตกแล้วซ่อมแล้ว สบายใจได้เลยครับ รอดครับ รอดครับ คอนเฟิร์มเลยครับ อ่ะ เนาะ มื้อนี้มาอัปเดตวัตถุดิบ หรือว่าการลักษณะของการเลี้ยงรากกับปล่อยธรรมชาติครับผม แตกต่างกันอย่างไรครับ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ เบิ่งแล้วก็พอใจ ถูกใจก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับผม ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ